ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาดูกันว่าใน Toilet ตอนที่ 66 นั้นได้ข้อสรุปอะไรกันบ้างนะครับ ตอนนี้DaFuqBoom ได้ลงคลิปดึกมากเลยฮะ 22:55 นาทีฮะ ลงคลิปดึกมาก แถมคลิปเนี่ย ยาวมา 3 นาทีฮะแหมสรุปได้ยาวๆแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวผมสรุปแบบรวดเร็วเลยนะ แต่อาจจะมีการหยุดบางช่วงมั่ง แล้วได้เห็น Spider แล้วก็ Skibidi กำลังบุกมาอย่างรวดเร็วนะฮะ แล้วเราก็จะเห็น Large Cameraman นะที่มีบาซูก้าทุกคนเลยนะฮะ เหมือนว่าพวก Large เนี่ยน่าจะไปอัปเกรดมาแล้วฮะ เดี๋ยวเป็นนะผมขอปรับภาพก่อนโอเค น่าจะไปอัปเกรดมาแล้วฮะ เอ๊ะคำบรรยายอ๋อตกใจไปฮะ นั่นแหละ แล้วก็พวกเราจะได้เห็นอันนี้อีกครั้งหนึ่งฮะ นี่นี่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์นั้น อันนั้นของใหม่ slow ภาพแป๊บนึงครับ เดี๋ยวขออภัยนะครับที่ผมต้องหยุดคลิปนะครับ คุณดูช้าๆนะ ดูนี่ให้ดีนะครับ ผมเจอสิ่ง นี่ฮะ นี่คือ Speakerman ที่ขับโถส้วมมีหนามฮะ มันได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งที่มันนั้นจากไปในตอนไหนสักตอนนึงเนี่ยฮะผมไม่อยากหาข้อมูลแล้วตอนนี้ผมขี้เกียจตัดต่อมากเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน นี่ฮะ เดี๋ยวผมขึ้นต่อด้วย อือฮึมา ต่อ คลิปเร็วเลยแล้วกัน มาคลิปเร็วเลยแล้วกันฮะ แล้วเราก็จะเห็นเฮลิคอปเตอร์ที่เป็นเวอร์ชันแบบใหม่ฮะ ที่ติดแต่บาซูก้าฮะ เป็นหัวกล้อง ติดแต่บาซูก้าสี่อันฮะ ต่อต่อ แล้วมันก็ยิงรัวแต่ก็โดนสอยไปฮะ พวก Cameraman ก็เลยยิงปืน stun อ่ะ ยิงยิงเอ๊ะแล้วก็นี่คือปืนในเกม Half-Life นะฮะ ไม่ต้องสงสัยเราว่าผมรู้ได้ไง ผมไปหาข้อมูลมาฮะ ในเกม Half-Life นะ แต่มันถูกปืนไอปืนระเบิดนี่ตัดออกเป็นเหมือนเป็นปืนหนามฮะ มาต่อต่อต่อ แล้วก็จะเห็นข้อความบอกว่า เหมือนว่าเป็นพวกไฟแอน Skibidi กับ G-Man ได้ยิ้มอีไททันกับพวกแกโดนเฟกอย่านะ ไม่ใช่ไม่ใช่เกี่ยวนะฮะ Speakerman ได้ล้มเหมือนหมดสติฮะ เหมือนได้รับความเสียหายอย่างหนักแท้นะ Cameraman ก็ฮะ Cameraman ก็ได้รับความเสียหายเหมือนกันฮะ นี่ยิ้มเลย เอ๊ะอันนี้คือ Cameraman เป็น Cameraman 1056 ฮะ แล้ว Cameraman คนก่อนล่ะ ส่วน Cameraman คนก่อนนะครับคือ Cameraman 1247 ฮะ Cameraman คนก่อนคือ 1247 นะครับ โอเคลดเสียงพอละนั่นแหละได้ละ ต่อต่อต่อเนี่ยยิ้มสะใจเลย เอ๊ะไททันโดนเล่นงาน เมื่อ Camera เห็นทิ้งโทรศัพท์ทิ้ง อะไรนะเกิดอะไรนะรับไม่ได้ยังไง เอ้ยไม่ฝนนะ คือเขาโกรธมากค่ะดูต่อยต่อยต่อยนี่มีดก็แทงเลย เออ นี่นี่คุณเห็นการต่อยโจโจ้ไหมฮะ ผมขอหยุดแป๊บนึงนะ โคตรโกรธเลยฮะใครมากคนนั้น เนี่ยเรายังต่อยช้าเลยนะฮะ แต่ดูคนนี้นะฮะ นี่คุณดูคนนี้ให้ดี เห็นไหม ดูให้ดีเลยนะครับ ต่อยโคตรรัวเลยฮะ นั่นแหละ พวก Skibidi ก็ตายเกลื่อนกลาดเลย Skibidi Rocket ที่เหมือนแว่นแตกได้รับความเสียหายฮะ Speaker Woman กับ Dark Speaker Woman ได้แทงหัว เออก็ลองฮะ นั่นแหละ แล้วก็เห็น TV Man เมื่อกี้ ได้เห็น Rocket แต่ก็โดนยิงตา ยิงยิงยิงฮะ แล้วก็ได้ตายไปฮะ ได้ชนกันสองคนตายฮะ ยิงโคตรแม่นเลย ก็โดนยิงจากปืนฮะ มันก็พยายามจะฆ่า แต่มันก็ถูกเฮลิคอปเตอร์ที่โดน paralytic ไม่โดนควบคุมโดย TV Woman ฮะ แล้วเราก็ได้เห็นสามสาวฮะ ที่ได้มายืนประจันหน้ากัน Speaker เออจับมือกัน เหมือนตอนที่ Speaker จับมือ Cameraman ได้เห็น Dark Speaker Man ฮะ และได้เห็นขาแมงมุม ขายาวผมตั้งชื่อมันเองมันเหมือนว่าจะมีอาวุธเป็นเลเซอร์กับปืนฮะ แต่มันก็โดนพี่คิริโตะ เออ มารู้ชะตากรรมฮะ ดูหน้านี่ตายแล้วเหรอ เออตายถ้ากัน มันก็โดดมาอย่างเท่ฮะพี่คิริโตะ แถมยังมีไม้โดดฟุ่มอยู่นะ ทิ้งยาด้วย ก็ได้ตบมือเออเยี่ยมเลยอะ แล้วก็เจ๊ Dark Speaker กับพี่คิริโตะก็ได้จับมือกันฮะ แล้วก็ได้เห็นว่ามีใครว้ามาสักคนหนึ่งฮะ ไม่ใช่ไฟแอนนะผมเป็นเอ้ยเป็นไฟแอน ผู้ผิดฮะ ไฟแอนนั้นได้พาพวก รู้ว่าฐานทัพตอนเนี้ย แย่ละ และแถมมีตัวสำคัญก็คือพี่คิริโตะด้วย ก็เลย เออมาเลยพวกสหายเอ้ยแถมเป็นตอนที่เรานะฮะ ตอนที่65นั่นแหละ ตอนที่65ทีแม่ก็บอกว่า เอ้ยไอพี่คิริโตะ เฮ้ยไปกัน แล้วเราได้เห็นลา TV Man อีกครั้งหนึ่ง ส่วนตรงนี้คือฐานทัพอะไรสักอย่างที่มีโถส้วมเรียงกันอยู่ฮะ คุณฟังไม่ผิดนะฮะ มันมีโถส้วมเรียงกันอยู่ฮะ ไปหนึ่ง ก็ไปครับมวย แล้ว TV Man ตอนนี้มันพูดอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ นี่คุณเห็นส้วมเรียงกันไหม ผมไม่รู้เหมือนกันฮะว่าไอ้ตรงนี้คืออะไร ไม่รู้เหมือนกันนะ เป็นที่ขน ส้วมปะ พวก Speaker และ Large Camera ก็กำลังหลบหนีนี่แค่พยายามมา แต่ก็รถเลื่อยตัดมาดิฮะ TV Man ก็เลยปล่อยแสงไฟตาไม่บอดใส่แว่นนะฮะแว่นอะไรฮะ ไม่มีสปอนเซอร์ไม่บอก นั่นแหละฮะ อีกปุ๊บมันก็วาร์ปมาฮะเพิ่งไปฐานบัญชาการของพวก TV Man ทำให้เรารู้ว่า TV Man นั้นมีหลายตัวฮะ สังเกตได้ตรงนี้ ไม่ใช่ มันไม่เกี่ยวหรอก แค่ผมฝ่ายว่านี่คือทีวีจอยักษ์ นี่ฮะผู้ที่วาร์ปมาก็อยู่ตรงนี้เองฮะนั่นแหละ นี่ฮะเป็นฐานทัพเลย แล้วได้เห็นไฟแอน TV Man ที่ ปล่อยแสงสะกดจิตเสียตาเหรอนั่นแหละฮะ แล้วเราก็ได้เห็น อย่าบอกนะ เป็น Titan TV Man แน่นอนฮะ เพราะตอนนี้ฐานทัพอะเริ่มแย่มาก Titan TV Man ต้องโผล่มาแบบไม่โกงมาก แถมยาว3 นาทีเลยเนี่ย ดูคุณดูฉากเปิดประตูนี้ให้ดีนะ ส่วน TV Man พูดอะไรผมไม่บอกนะครับ ผมไม่อยากรีเมคกลับไป นี่แหละฮะ นี่เป็นฉากเปิด สิ่งที่เราได้จากตอนนี้เนี่ย ค่อนข้างเยอะ แต่ผมไม่เห็น Secret Agent ทำไมเหรอ ผมขี้เกียจหา เออจริงหาได้แหละ เออจริงผมหาได้แหละฮะ แต่ผมไม่ค่อยอยากหาเท่าไหร่นะ หายากด้วยแหละ Secret Agent เดี๋ยวนี้ นะ อ่ะ คลิปนี้ที่เราได้ก็คืออย่างแรก ได้รู้ว่า TV Man นั้นมีหลายคน แถมมีทีวีไฟแอนทำให้เรารู้ว่า Titan TV Man เนี่ย น่าจะถูกอัปเกรดโดยไฟแอน ทีไฟแอนเรานึกมาตลอดเลยว่า TV Man มีแค่2ตัว แถม Large TV Man เราไม่รู้จำนวนของ Large TV Man นะครับ เนื่องจากเราเห็น Large TV Man มีแค่ตัวเดียว แถมเราได้รู้พลังว่าพวก TV Man เนี่ยสามารถวาร์ปไปกับเพื่อนได้ แถมได้รู้ว่าไฟแอนได้พาตัวตอนที่ 65 มาวาร์ปฮะ ทำให้เรารู้ว่า และเราได้เห็นนะ ได้เห็น G-Man ด้วยซึ่งเป็น G-Man ตัวจริงๆฮะได้มายิ้มสะใจอันนั้นเอ๊ะแบบนี้ฮะนั่นแหละ แถมได้เห็นฟาร์มสาวฮะและตอนนี้โคตรยาวเลยฮะ ทั้งตอนคือมีเพียงเท่านี้เลย ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมเนี่ย ไว้เจอกันใหม่นะครับ ไว้เจอกันตอนที่ 67 นะครับ บาย